นี่ก่อนปุ๊บคิดเงินก่อนนะคะ นี่ จุ๊บจุ๊บ
อาติคาเนี่ย
20 บาทค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องพุดตานกับพ่อตินะครับ ก็จะมารีวิวของเล่นชุดแคชเชียร์แคชเชียร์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  พอจะแกะให้เราจะมา unbox กันนะครับ นี่ของเล่นแคชเชียร์
พ่อวางนี้นะ
นี่เป็นชุดคิดตังแคชเชียร์ มี glitter นี่เป็นสินค้าในร้าน มีอะไรเนี่ย เป็น sweet มีโต๊ะนั่งด้วยเนาะ นี่มีเก้าอี้2ตัว ให้เพื่อนๆดูด้วย นี่เก้าอี้2ตัว แล้วก็มีโต๊ะ1ตัว นี่เครื่องทำไอศครีม นี่ก็เป็นพี่กระต่าย
พี่จะใส่ไม่ได้
นี่ มีป้าย อันนี้อะไรอ่ะ ขนมเหรอ เอาตั้งบนโต๊ะ นี่สวยงาม นี่อะไรอ่ะ
ตมัน
อ๋อ อันนี้เป็นชุดเตาแก๊ส แล้วก็เพื่อ เคาน์เตอร์บาร์ นี่ก็จะเป็นชุดเคาน์เตอร์บาร์ แล้วก็จะมีนี่พวกไอศครีม พวกทำขนมปังขนมเค้ก ชึบ นี่
อันนี้ใส่ไม่
ของทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้
ใส่ไม่อยู่
อันนี้คือไอศครีม อ๋อ นี่คือก้อนไอศครีม แล้วก็มาใส่ปุ๊บ นี่ เอาไอศครีมร่วง <laughs> อ๋อ ไอศครีมเปลี่ยนได้ด้วยนะเนี่ย มีแบบ อันนี้เป็นไอศครีมลูกหัวกลม กับ ไอศครีมโคนหัวแหลม ชึบ
เอาบัตรเงินไป
อันนี้บัตร
โอ้
ขับการ์ด
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ เอ๊ะได้ไหม
เปิดได้นี่ ตรงนี้เป็นช่องเปิดนี่ กด Open และช่องคิดเงินก็จะออกมาช่องเอาเงินออกมาปุ๊บ
มีอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีอะไรอ่ะ
มีอะไรข้างในก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อเป็นกุญแจ กุญแจนี่กุญแจเอาไว้ไขตรงนี้ ชึบ ปึ๊บวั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 บแล้วก็กด Open ปึ๊บ แล้วก็เอาตังใส่ไว้ในนี้ได้ นี่
เอา โอ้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 
นี่ก็จะมีนี่มีแบงค์มาให้นะมีแบงค์500มีแบงค์พัน แล้วก็มีแบงค์ร้อย แบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์พันนะครับ
แบงค์อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง
แบงค์
น้องพุดตานต้องการอะไรคะ
หนูอยากกินไอติม
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่ต่ายทำไอศครีมให้ก่อนนะคะนี่ มาทำเครื่องไอศครีมใส่เข้าไปแล้ว จงคงโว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 จะบุ๋ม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  ชึบ ได้มาแล้วไอศครีมจื้อ คิดตังก่อนนะคะ ชุบ คิดตัง
หนึ่งบาท
โอเค20 บาทค่ะ อ๋อจ่ายเป็นขับการ์ดนะคะ รูดก่อน โอเค รับบัตรคืนไปด้วยค่ะ ยอดเงินคงเหลือ 1,000 บาทนะคะโอเค พี่ต่ายเป็นเจ้าของร้านนะครับ นี่คือพี่ต่ายเจ้าของร้าน น้องพุดตานหิวอะไรอีกหรือเปล่าคะ น้องพุดตานหิวอะไรอีกเปล่าคะ
หนูอยากหิวไอติม
อ๋อน้องพุดตานจะกินไอศครีมเหรอคะได้ค่ะ นี่ชุบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าเครื่องมาแล้ว ชมบุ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 มปุ้งเสร็จแล้วเป็นไอศครีมโคนนะคะ ไว้ตรงนี้ก่อนปุ๊บคิดเงินก่อนนะคะ นี่ชุบชุบ
ห้าสิบครั้งอ่ะ
20 บาทค่ะ20 บาทค่ะขอบัตรด้วยค่ะขอบัตรเงินด้วยค่ะ ชุบ โอเคค่ะ เหลือ980นะคะ
โอเค เอ้ย
ชึบถึงเวลาแล้วค่ะน้องพุดตานหิวอะไรไหมคะ
น้องก็ตามหัวไอติมสตรอเบอรี่
อ๋อหิวไอศครีมสตรอเบอรี่เหรอ
จะเอาช็อกโกแลตค่ะ
อ๋อได้เข้าเครื่องทำไปเลยชุบ โอ้โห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 ชุบ โอเคโรยชุบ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 โรยช็อกโกแลตปุ๊บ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 เสร็จแล้วค่ะ
ช็อก โกแลต
คิดเงินก่อนนะคะ
ช็อกโกแลต
ชุบ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต มีโบด้วยนะ
โอเคค่ะ30 บาทค่ะ
มาเลยค่ะ
เนื้อบัตรเงินล่ะคะบัตรเงินล่ะคะ โอเค โอเคค่ะ